สวัสดีครับ ผมตั้ม วิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆ นะครับ มาดักหนูนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็หนูได้แต่หนูเล็กนะครับ ก็ไม่พอที่จะทำกินนะครับ ก็เอาไปไว้แล้วสามตัวนะครับ เมื่อคืนนี้ได้ไปสามตัวนะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้เอามาอีกนะครับ ก็น่าจะออกมาดูสักสามรอบ สองรอบสามรอบนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้หนูกี่ตัวนะครับ ไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนเหยื่อกันนะครับ ฮะ แอบก็ เอา หนู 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 ดักหนู ได้บ่นี่สองตัวเมื่อคืนนะ โอ้ย ตัวน้อยกำปั้นนี่ เมียเก่ามันสิกินบ่เนี่ย ใส่ทิ้งไว้ กับดัก ดักหนูเนี่ย เป็นกรงเนี่ย ดีกว่าแห้วเหรอ
มันบ่ตาย
ใส่ไว้มื้อเช้านี่ เอ๊ะ เมียเก่ามันสิกินไหม เปลี่ยนไหม เดี๋ยว มันบ่ค่อยมีหนูใหญ่นะเดี๋ยวเนี้ นี่ครับ ใส่ทิ้งไว้ ฮะ ได้ ได้บ่ล่ะ เอาลูกบอลก็ได้นะ เอาลูกบอลใส่ โอเคครับ ก็ดักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คืนนี้เดี๋ยวมายามนะครับ โอเค ได้หนึ่งแต้มนะครับ ก็ไม่รู้มาจากไหนนะครับ นี่ครับ เป็นหนูน้อยนะครับ ไม่ใช่ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้กันนะครับ อาจจะติดหรือเปล่า ยังครับ ยัง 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 นี่ครับ นั่นครับ นี่ได้อีกตัวแล้วนะครับ ตรงนี้ได้ประมาณตัวที่ 4 นะครับ นี่ตัวที่ 4 แล้วครับ เดี๋ยว ยามตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวตอนเช้านะครับ เดี๋ยวมาดูใหม่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยว มาดูอะไรกันนะครับ โอเคครับ นี่ครับ หนึ่งตัวนะครับ บักเอฟเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ นะครับ เอาจนได้ครับ ตัวใหญ่มากๆ นะครับผม นี่ครับ นี่นะครับ เอฟเลยครับ ได้สองแต้มนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดีกว่าครับ เดี๋ยวใส่ไว้อีกนะครับ เผื่อมีอีกนะครับผม
โอเคครับ หนูก็ได้พอที่จะทำกินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะทำเมนูอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ อาจจะเป็นคลิปทำกินนะครับ คลิปนี้ก็คงจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ที่ดักหนูอีกอันหนึ่งก็คงจะมาเอาตอนเช้านะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ ก็คงจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ นะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปไว้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆ นะครับ ที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ คลิปต่อไปเจอกันใหม่นะครับ คลิปทำหนู เมนูหนูนะครับ ก็มาดูกันนะครับผม เมนูอะไรบ้างนะครับผม